Stop Stop ได้ยินไหมครับเอ่ย โอเค เอาละครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ นี่ อยู่ในเกม ตอนนี้เราอยู่ในเกมเอ่อ For Honor นะครับ เรื่องเอ่อเราจะมาดูเนื้อเรื่องของ ของอ่าอัศวินนะครับ Knight นั่นเอง ในบทที่หนึ่งนะครับ Warlord กับคนคลี่ขลาดนะครับผม มา เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เพื่อความสมจริงเราจะปรับเป็น easy ไม่ใช่นะครับ เราจะปรับเป็น hard ต่างหาก โอเค ดีเลย เออ โอเคนะครับ เราจะปรับเป็น hard นี่ครับผม อ่า นี่คือการปรับแต่ง Warden ของเรานะฮะ Ready แล้วกัน โอเค confirm สำหรับใครที่ไม่รู้จักเกม For Honor เนี่ยเป็นเกมของค่าย Ubisoft เป็นเกมที่ออกแบบผมชอบระบบการสู้ของเขามาก อยากเล่นแล้วเว้ย โอ้ย มันมาก ยังโหลดแมปอยู่นะ เมื่อวาน <laughs> มาแล้ว
That day I learned that I was serving the wrong warlord.
แล้ววันนั้นผมได้เรียนว่าผมเลือกผู้นำผิดคน <laughs> อะไรเงี้ย
Hervis Daubeny.
เฮอร์วิส ดอเปนี
Defend the walls! The day that I met the Blackstone Legion
ปกป้องกำแพง วันนั้น
and Holden Cross.
ผมได้ เจอกับกองทัพแบ็กสโตน โฮเดนครอส
Daubeny!
ดอเปนี
It doesn't have to be like this!
มันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้พลาดบันไดแล้ว ขึ้นไปแล้วโหซาเวด
Keep them off the walls!
เอาพวกมันออกจากกำแพง
My lord. Ah,
หลอดของฉัน
break it down!
ทำลายมันซะ ทำลายมันซะ อ๋อ นี่มันที่เคาะประตูนี่ ที่เคาะรุ่นใหญ่เนี่ย อุ้ย ตาย มาแล้วเราได้เล่นเป็นวอร์เดน ใช่แล้ว อื้อหือ ชุดแบบเท่มาก
But I am a warden.
ข้าคือวอร์เดน
I had a job to do.
แค่มีจ็อบ ต้องทำ
I need to get moving.
ฉันต้องขยับ
The Blackstones were coming up the east wall.
นี่มัน เป็นเรื่องเอ้ย แ บ็กสโตนมาอยู่ใน เข้ามาทางทิศตะวันออกนะครับ แล้วตรงไหนตะวันออกเนี่ย มันมาแล้ว โอ้ย เบอร์ มืดมัวไปหมดเลย โอ้ย มึนมึนโอ้โห เซเซหายแล้ว เฮ้ย มันมีอยู่สองตัว New Mission Lock enemy อ๋อ อ๋อ ให้เปลี่ยนใช่ไหมอ๋อ ยังมาสอนอีก โอเค โอเค ได้ ฮะ เอ้า ยังไม่ได้ฟันเลย เดี๋ยวนะ อันนี้ให้ทำอะไรเอ่ย อ๋อ เปลี่ยนการ์ดเหรอ ข้าง ข้างบน โอเค ขึ้นข้างบน เอ้ย ชา เฮ้ย เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว มาสิ รออยู่ ไรไร เอา โอ้โห เป็นการเริ่มเล่นที่ดีนะ ไอ้อะไรเนี่ย มา ขวา พอดีเมาส์มันไม่ค่อยดีนะ นี่ เมาส์ไม่ค่อยดีด้วย เอ้ย นี่มี attack เอา เราต้องดูศัตรู แถบของศัตรู แดงฝั่งบน มาแล้วซ้าย อ่า ได้ โอเค รอให้เขาฟันกันนะ ไม่ละ ขอก่อน เอ้ย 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 ชอบปั๊บ เอฟ วี attack สองรอบ นี่ สองรอบ โอเคครับ ทะลุปุโปร่ง อ่า ฆ่า แคปเตียน เอา อย่า เราจะโดนเขาฆ่าแล้ว เอ้ย บังได้ ขอ บน ซัดหัวหน่อยเอ้ย ปึ๊บชึบปึ๊บป๊อปป๊อป โอ้โห เราฟันไม่ยั้งเลยนะเนี่ย ไปต่อ ไปต่อ มาครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย โอ
So much of warfare is about walls, gates,
อืม อ่านไม่ออก
hills, doors.
ไอ้ต่อไอ้ต่อต่อ
Reinforcements were coming. I needed to hold that wall.
กำลัง เสริมกำลังมา ฉันต้องการยื้อกำแพง ยื้อกำแพง เอ้ย ยื้อกำแพง เอ้ย เอาตายแล้ว ตายแล้ว ไปไปไปต่อ เอายังเหรอ อ๋อ มันต้องอยู่วงสีขาวนี่ก่อนนะครับ เฮ้ย เราต้องล็อกเป้าแบบนี้ แล้วก็ฟัน ให้เขาได้ฟันบ้าง เออ ฟันมา ฟันมา ชึบ ปึ๊บ หลบได้ เฮ้ย โย easy นะครับ ไปได้ยังเนี่ย ยัง อีกสองเหรอ บน บน เราจะเอายังไงดีเนี่ย เอ้ย อย่าแล้วเว้ย ทีละคนสิวะ เอ้ย ตายละ เอ้ย เชือก ขอก่อน ขอก่อน อือหือ อือหือ ตายแบบนี้ ขอทีละคนสิ โอ้โห ตายแล้ว โอ้ยตายแล้ว อีกคนเดียว อีกคนเดียว อืม เรียบร้อย เรียบร้อยจ้า เรียบร้อยจ้า มาแล้วกำลังเสริมเรามาแล้ว ไปต่อนะครับ เฮ้ยนั่นอะไรเอ่ย Stalwart Banner อ่า พันธมิตรที่อยู่ใกล้ๆจะฟื้นฟูนะครับ มา ไปไปไป มาแล้ว เกิดอะไรขึ้นจ้าอ๋อ เราต้องปัก steel เอ่อ Stalwart Banner ตรงนี้นะครับ ใช่แล้ว อ๋อ ใช่ใช่ได้ละได้ละ มา เฮ้ยชุบเราต้องมาช่วยพันธมิตรของเราก่อน นี่ นี่ จัดมา เป็นไง เฮ้ย โย่ ฮึสขอใช้ฟัน ใช้ไอ้ด้ามฟันเลย มา เอ้ย โยโฮ เรียบร้อยนะครับ เราปัก steel Stalwart Banner ก่อนนะครับ ชึบพึบ อื้อหือ สุดยอดจริงๆ ต่อไป ไปไหนเอ่ย เฮ้ย มาจากไหนวะเนี่ย ยิงธนูพร้อม ยิงเมื่อเห็น Archer Archer Stalwart Banner นะครับ เราต้องขึ้นไปข้างบน อยู่แล้วต้องขึ้นข้างไปข้างบนแล้วก็เจออะไรแบบนี้ โอ้โห วิ่งมาอย่างไกลอย่า เฮ้ย เปิดก่อนได้เปรียบ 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 เดี๋ยวสิ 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 เมื่อไหร่จะฟันเนี่ยรออยู่นะจ๊ะ เออ ขอตาเราแล้ว ตาเราแล้ว ชู้ ฟันรัวๆ ไม่ให้รีรอ นี่ เข้าไปเลยนะครับ มาช่วยพันธมิตร เฮ้ย ชูก็ อืมข้าไม่เหลียงจริงด้วย อืม ได้ เฮ้ย เดี๋ยว หายเรื่องแสง พุช ได้อะไรไหม ได้อะไรไหม ขอ มา โห ฟันยากอยู่นะ ได้อะไรไหมเอ่ย อืม สุดยอด สุดยอดหายจริงๆเลย
That is how it is done, you see?
นั่นคือวิธีที่มันจะทำ เห็นไหม เออ มานี่แหละ ใช่ ต้องมาใช่ไหม เอาใครก่อนเอ่ย มา ใครก่อน ใครก่อน จะฆ่าใครก่อนดี เออ เย้ย ไม่เปิดโอกาสให้ฟันเลยนะ เดี๋ยวสิ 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 โอ้โห เอารัวๆ ทำไมมัน ชุลมุน ลุ่มหลงกันแบบนี้ เอ้ยนี่ฟันพวกตัวเองไม่ได้สิวะ ก่อนไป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  ฮัลโหล
That catapult's still ready to fire.
เครื่องยิงหินพร้อมแล้ว อะไรเนี่ย อืม ลอดช่องลอดช่อง อะไรเลย ออกแล้วเหลี่ยม โอ้โหปิวไกลแล้วนะฮะ ลุย โอ้โหพังกำแพงเจาะรูด้วย
Through the breach!
ลอดช่องไป แม่ เราต้องลงไปช่วยใช่ไหมเนี่ยใช่เราต้องลงไปช่วย มาแล้วจ้าเฮ้ย drop attack มาแล้วเฟ้ยนี่ หัวแตกมา
Defend me!
That battering ram would end this fight.
ปกป้อง ฉัน อะไรวะดอเปนีปกป้องฉัน เอ้ยจะฆ่าดอเปนีด้วยไหมเนี่ย เอ้ยชิว เฮ้ยยา ช็อตไม่ได้ มา เฮ้ย ชบ ฆ่าให้หมดฆ่าให้หมดไอ้พวกลอดช่องเนี่ยอยู่ไม่ได้ ให้อยู่ต่อไม่ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเปิดการ์ด อืมอืมอืมมาไม่ยั้งเลย heavy attack บ้าง นี่เอ้ย ได้หมดแหละได้หมดแหละ ได้หมดแหละ รอแร่ ได้หมดได้หมดเอ้ย มาสิมาสิมาสิวะ อ๋อฮะอะไรอ๋อ stamina หมด เชียร์ละโอ้โหล้มเลยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนะรอชาร์จก่อนรอชาร์จก่อน เอ้ยดาบเดียว ดาบเดียวเท่านั้น ฟิว ฟิว เอ้ยเดี๋ยว <laughs> อย่าสิวะ เฮ้ยมาแล้วใครมาเคาะประตู มา มันเคาะประตูรุ่นใหญ่ เดินมาอย่างเท่เอ้ยชอเฮ้ยโยโฮ เจ้า เจ้า เฮ้ย อย่า หยุด
Domini!
ดอเบนี่
Domini! Show yourself!
ดอเบนี่โชว์ตัวหน่อย พักสนมแนมเลย อ่าดอเบนี่ของเรามาแล้วครับ
These warriors don't have to die.
นักรบพวกนี้ไม่จำเป็นต้องตาย
Trial by combat. Right now.
What?
มาพิจารณา เถอะ
Fight you? That's not a trial.
อะไร
That's an execution.
สู้กับแกเหรอนี่มันไม่ใช่การพัฒนาเอ้ยการพิจารณามันคือการ ประหาร
Then fight my second.
งั้นก็มาสู้กับรองของฉัน โอ้โห อืม
You!
คุณเอ้ยแก
You will be my second.
แกจะเป็นรองของฉัน
All right then.
งั้นก็ได้ โอ้โห เสียงหล่อ
If I refused, there would be a slaughter.
มา ถ้าฉันปฏิเสธมันต้องมีการสังหารหมู่ มาแล้ว อ่า แนบ Start Duel กด L Control เดี๋ยวขอ ความใจก่อน มาครับ สุดขาจะลึก เดี๋ยวสิ โอ้โห เปิดมายังไม่ได้เตรียมตัว เอ้ย จะเอาอย่างเดียวเลยฮะ ขอบ้าง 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 เฮ้ย โย มีหลบ มีหลบ รอ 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 รอหลบบ้างนะ เอ้ย เอา เดี๋ยว เดี๋ยว จะหลบ จะหลบพี่เอ้ย จะหลบพี่เอ้ย โอ้ย อืม โอ้ย โดนไปแล้วหนึ่งนัด ตีหนักนะเนี่ย ขอตาลองสิ เฮ้ย อย่า อย่าหลบ อย่า เอ้ย ก่อนได้ ก่อนได้เปรียบ
Or had been.
เขาก็เป็นผู้พิทักษ์เหมือนกัน หรืออาจจะเคยเป็น เขาพูดถึงใครเอ่ย อุ้ย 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 โอ้โห รัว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 ไม่ได้เว้ย อย่า
He's good.
เขาเก่งดี
But not
ฉันต้องการที่จะชนะ แต่ไม่ใช่เพื่อดอเบนี เพื่อใครล่ะ ไอ้หนุ่ม อ๋อ น่าจะแบบเลือกผู้นำผิดคนนี้หรือเปล่า ใช่ เอ้ย ไม่ได้เว้ย นี่ นี่ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว stamina เราจะหมด เราต้องอ่า save save ไว้ก่อน save save ไว้ก่อน ถ้าเขาไม่มี combo แล้วก็ใส่รัวๆแบบนี้ ใส่หัว เอ้ย จี้ เรียบร้อย ประหาร อี ปุ๊บปุ๊บ เจอซี่ หัวขาด อุ้ย ภาพนี้ดูไม่ได้ เรียบร้อยครับผม วิ่งโชว์ตัว
We were still at their mercy.
พวกเรายังอยู่ในความเมตตาของเขา เดินมาแล้ว
It will not do for a knight of the Blackstone Legion to be defeated by a common mercenary.
ไม่ต้องทำ เพื่อ อัศวิน ของแบ็กสโตนที่พ่ายแพ้ให้กับทหารรับจ้างธรรมดา อ๋อ เอาดาบ ยืมดาบงี้อ่ะ ไม่น่ายืมนะครับ น่าจะ น่าจะเอาดาบมาให้
Kneel.
คุกเข่า ฮึบ อืม เอาแล้ว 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 เอาแล้ว
For valor in battle, for honor in service, I, Holden Cross, raise you.
อ่า ด้วยความกล้า หาญในการต่อสู้ เกียรติแห่งการรับใช้
Stand,
ข้าโฮเดนคอส
Knight of the Blackstone Legion.
ข้าขอแต่งตั้งเจ้า ลุกขึ้นเถิด อัศวินแห่งแบล็กสโตน อืออ๋อ เอาดาบให้ แล้วดาบอันเก่าอ่ะ อ๋อ น่าจะเอาให้ดอเปนีนะครับ นั่นไง โอ้โหโยนให้แบบนี้
We're finished here.
พวกเราจบเรื่องที่นี่แล้ว โอ้ พี่แกดูโหดมากนะครับ
Come on.
มาเถอะ
That was how I joined the Blackstone Legion.
นั่นคือวิธีที่ข้าได้เข้าร่วมกองทัพแบ็กสโตน ว้าว เยี่ยมไปเลยนะครับ อ่า ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้ฝุ่นเยอะก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม อ๋อ